สวัสดีครับผมและตอนนี้ก็อยู่กับซุ่มซุมนะครับ สวัสดีแบบดีๆก็ได้มั้ง แล้ววันนี้ก็ผมแล้ววันนี้เราก็จะมารีวิว ของเอ้ยไม่ใช่ เลโก้ custom ep สามสิบสองก็ผมว่าตอนนั้นได้รีวิวเออ เลโก้ Huggy Wuggy ไป อี พี สามสิบเอ็ดซึ่งตอนนั้นผมสังเกตได้ว่าผมพิมพ์สามสิบเอ็ดเป็นสิบสามผมก็ต้องขออภัยด้วยครับผมเพราะว่าเออเครื่องพิมพ์มันรวนครับผม เครื่องพิมพ์มันรวนผมแบบโมโหกับโหเว่ยมากคือแบบผมถ่ายทีไรผม มันก็บอกว่า เมมเต็มปัง ครับผมฮะมันบอกว่าเมมเต็มและอีกและอีกอย่างหนึ่งก็คือ อะไรวะ ลืมเน็ตไม่ดีครับผมมาช่วงนี้โดนเพื่อนเน็ตเพื่อนขโมยเน็ตครับผมฮะผมนึกว่ามันจะไม่มีอะไรนะแต่พอมาดูเน็ตหายหมดเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเข้ารีวิวกันเลยดีกว่าคลิปนี้เราก็จะมารีวิวเออ เป็นเป็นเลโก้ที่ครั้งแรกที่ผมต่อมาใหญ่ที่สุดแล้วครับผมฮะ ต่อมาแบบตั้งใจที่สุดเท่าที่ผมเคยทำได้ครับผมฮะซึ่งเจ้าตัวนี้ก็คือ map แพด map ของ Poppy Playtime ครับผมฮะผมยังไม่จบกับ Poppy Playtime หรอกผมยังชอบอยู่เหมือนกับลายาผมยังไม่ได้ชอบผมยังไม่ พูดเร็วเกินผมยังไม่ได้ ยังไม่ได้เบื่อเลยเออ เพราะว่าเพราะว่าจะเรียกเขาจะเรียกเขาว่ายังไงเขาหล่อเขาเหล่ท่อเอ้ยหล่อเท่เขาไม่ก็สวยก็ได้เออ Poppy Playtime ก็เหมือนกันผมก็ชอบผมก็ต้องรอกับช็อป chapter สองนะอ่า ซึ่งไม่ได้มีแค่ map อย่างเดียวนะมีพวกเออสองตัวนี้ด้วยที่เป็นตัวละครที่ทุกคนน่าจะรู้จักอันนี้ก็คือเจ้า player ที่ที่เป็นพนักงานพนักงานที่หนีออกมาจากโรงงานก็หมดแล้วก็เจ้าฮักกี้วุกกี้นะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่ตัว player กันเลย player ตัวก็ตัวประมาณนี้นะบอกเอาตัวของทันจิโร่มาแล้วก็เอามา รวมกับ Grab Pack ครับผมซึ่ง Grab Pack ก็คือเอ่ออุปกรณ์ที่ใช้ในใช้การสะดวกของพนักงานใน Playtime Playtime Company ครับผมอะ นี่หน้าตาก็เป็นทันจิโร่นะ มีปาน <laughs> เฮ้ยผมจำไม่ได้แล้วอ่ะมันชื่อปานหรือเปล่าไม่รู้อ่ะผมไม่ได้ค่อยดูแบบดาบพิฆาตอสูรแล้วผมก็จำไม่ได้แล้ว <laughs> นี่ก็ ขยับแขนได้ด้วยนะขยับ Grab Pack ได้ด้วยที่จริง Grab เพื่อ Grab Pack ยืดหยุ่นได้ด้วยยืดแบบจับสิ่งของที่อยู่ไกลจากเราได้ครับผมอะ เดี๋ยวเรามาดูตัวฮักกี้กันเลย ตัวฮักกี้วุกกี้ก็จะเป็น เอ่อตัวมินินะแต่ก่อนไอตัวที่แล้วผมรีวิวเป็นตัวใหญ่แล้วมันเป็นหน้ากระดาษแล้วมันเปลี่ยนหน้าได้ครับผมอะแต่อันนี้เขาเรียกว่ามินิ มินิเอ่อฮักกี้วุกกี้ครับผมคือฮักกี้วุกกี้จิ๋วนะ ประมาณนี้เลย หน้าตาก็ดูน่าเกรงขามเหมือนในเกมเลยครับผมอะ ผมจะสร้างหน้าตาให้มันน่าเกรงขามนี่แหละ เพราะว่า มันจะเป็นตัวที่น่ากลัวครับผม <laughs> เอ้ยผมจะไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไง ผมก็เลยพูดว่า จะทำให้น่ากลัวได้ครับผม ซึ่งผมก็เอาขาของวูดดี้มาแล้วก็เอาตัวของโดนัลด์ดักมาครับผมอะ แล้วก็เท้าอันนี้ผมเติมมาเอง ให้มันเป็นเอ่อ ถุงถุงเท้าตรงเอ่อฮักกี้บุกี้ ผมไม่ชอบตรงแขนครับผมพูดที่จริงเอ่อถุงมือมันต้องอยู่ตรงแขนครับผมว่าสีเหลือง สีเหลืองมันต้องอยู่ตรงถุงมือ แต่ว่ามันมีแต่สีสีเหลืองที่อยู่ตรงแขน โมไซมันจะโผล่มาเยอะแบบนี้ไม่ได้ <laughs> รำคาญชีวิตตอนรีวิวเหลือเกิน นี่ มันจะเป็นแขนมนุษย์เหมือน เหมือนมนุษย์เอามาใส่แล้วมันหลอก แล้วมันหลอกไอ้ player ครับผมอะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูโจโอ้ พังเลย โอ้ยขอประกอบก่อนแป๊บนึงนะครับ ขอ stop ก่อน stop โอเคครับผมผมก็ประกอบเสร็จแล้วนะ แต่ว่าไอ้ player ขอให้มันนอนก่อนขี้เกียจจับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันเลย จุดขยับก็แขนขยับได้ด้วย อุ้ย นี่ แล้วก็เท้าก็ขยับได้ด้วยนะแต่ว่าต้องเอาฐานออกก่อน นี่อ้าวขาหลุดนี่ นี่ เดินได้ด้วย แต่ว่าผมไม่เอาออกนะ เพราะว่ามันยืนไม่ได้ แล้วก็สิ่งที่ผมชอบนะ คือปากมันสามารถอ้าได้นะ เดี๋ยวผมจะอ้าให้ดู นี่ อ้าปากได้ด้วยครับผมฮะ ซึ่ง ในปากก็จะเป็นเออขาของคนนะ แล้วผมก็จะเติมฟันมาเองนะ ขาของคน ผมจำไม่ได้ว่าว่าของขาของคนไหน โอเค ทั้งสองตัวนี้ก็ รถมันผ่านมากี่ครั้งแล้วเนี่ย ทั้งแก้ไขทั้ง ทั้งตอนมารีวิวตอนนี้เนี่ย นี่มันโผล่มาเยอะเกินไปแล้วนะ เออ มาเดี๋ยวเราไปดูตัว map กันเลย ตัว map ก็ อุ๊ยหล่น อุ๊ยหักอีก โอเค กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัว map กันเลย ตัว map ก็ประมาณนี้นะ ซึ่งผมก็ขาดอย่างหนึ่งไปครับผมก็คือขาด เออห้องห้องตอนที่เข้ามาจริงๆ แล้วก็ห้องหลายห้องที่ผมไม่ได้เอามา แล้วผมก็ไม่เอามา เอาห้องมาแค่สี่อันเท่านั้นมีตอนที่เจอกับฮักกี้วักกี้ในครั้งแรก ห้อง Make a Friend ตอนอันนี้คือท่อตอนที่เราหนีฮักกี้วักกี้ แล้วก็ตอนสุดท้ายที่ฮักกี้วักกี้ตายไปครับผมอะ ก็ตกจากตอนที่เราเอาเอากระแท็กไป ไปยื่นจับตรงกล่องใช่ไหมแล้วก็ดึงออกมาแล้วทำให้ฮักกี้วักกี้ต้องสิ้นชีวิตไปครับผมอะ อ่ะ ซึ่งห้องห้องที่เจอกับฮักกี้วุกกี้เป็นครั้งแรกก็จะมีเอ่อพวกเศษของเล่นตายนะ นี่อันนี้ก็จะเป็นตัวโดนัลด์ดักที่ผมเอาตัวของโดนัลด์ดักให้ฮักกี้วุกกี้ใส่ครับผมอะ เพราะมันเป็นตัวสีฟ้า และก็ห้อง Make a Friend ครับผมฮะ ห้อง Make a Friend ก็จะมีผมต่อมาไม่ค่อยสมจริงสักเท่าไหร่ อันนี้ก็จะ สามารถคลิปได้นะ แล้วก็อันนี้อันนี้ก็คือ เครื่องจักรใจเกเรครับผมฮะเครื่องจักรใจเกเรที่ผมรีวิวกับเวนอมครับผมฮะอ่า ที่มีเวนอมมาคู่เคียงด้วยครับผมฮะ แต่อันนี้ผมเอามาเป็นเครื่อง Make Friend แล้วก็อันที่มันมีที่วัดอุณหภูมิตรงนี้อันเล็กๆอ่ะนั่นแหละ คือตัวที่อยู่ตัวที่คู่เคียงกับคาเนจนะ ที่จริงผมก็รีวิวคาเนจนะ แต่ว่าเวลาผมรีวิวผมมีปัญหา เพราะว่าเวลาถ่ายเสร็จผมมันดูภาพมันไปมันไปเร็วกว่าเสียงครับผมว่าซึ่งสาเหตุน่าจะประมาณแบบเราถ่ายไม่ตรงบ้าง เรา stop นานเกินไป อันนี้ผมก็ไม่รู้จริงๆนะ แต่ว่าผมก็ต้องขออภัยด้วยนะ ที่ผมไม่ได้รีวิวคาเนจครับผมอะ แต่ว่าแต่ว่าถ้ามีเลโก้คาเนจอีกผมก็จะมารีวิวตอนตอนตอนคราวหน้านั่นแหละครับผม แล้วก็จะมีเอ่อท่อทางสองทางครับผมอะ ผมซึ่งผมก็แยกแยกเป็นแบบว่าทางหนึ่งอันนี้คือทางที่เราตกไปแล้วตาย แล้วก็ทางอีกหนึ่งเป็นทางที่เราโชคดีครับผมอะ นี่เห็นไหมอันนี้สีเทาอันนี้สีเหลือง <laughs> ซึ่งอันที่สีฟ้าๆนี่คือฮักกี้วุกกี้นะแต่ว่า เลโก้สีฟ้ามันน้อยเกินไปแล้วเพราะว่าผมเอาไปต่อหน้ากับฮักกี้วุกกี้แล้วครับผมก็เลยให้มันตัวแค่นี้พอครับผมน่าสงสาร เหมือนหุ่นยนต์มากเลย แล้วก็ ฮักกี้วุกกี้อีกตัวครับผมอะ นี่มอไซค์มันจะโผล่มาเยอะเกินไปแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นฮักกี้วุกกี้ในเวอร์ชันแมลงนะ <laughs> แมลง ใช่แมลงครับผมอะ ผมต่อมาไม่ค่อยเหมือนเพราะว่า มันผมเน้นไปที่เอ่อฮักกี้วุกกี้ตัวนั้นแทนผมอะ แล้วก็มีจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยครับผมอะ เหมือนกับแบบผมต่อมาเหมือนกับโฆษเหมือนกับเอ่อโฆษณาของเล่นยังไงก็ไม่รู้อ่ะดูนะนี่ อันนี้ก็จะเป็นประตูที่ฮักกี้วักกี้พังออกมา แล้วก็ตรงตรงนี้ก็จะมีประตู เอ้ยไม่ใช่นะกล่องกล่องที่อยู่บนสูงๆครับผมอะ ซึ่งเวลาฮักกี้มันเอ่อพังประตูมามันก็จะนี่ มันพัง <laughs> มันหลุดหลุดออกมาด้วยครับผมอะเออขอหยิบขอหยิบก่อนไม่งั้น อ่ะ ไม่งั้นมันจะพังไม่สุดครับผม โอ๊ย นี่ก็หลุดอีกเนาะ รอบนี้ไม่ใช่เสียง เออ รอบนี้ไม่ใช่เสียงมอไซค์ละเสียงเครื่องบินก็มาครับผม โอเคต่อตรงนี้ก็ได้ครับผมเปลี่ยนใจแล้ว โอ้ยหลุดอีกเนาะ ประกอบใหม่ก่อน ประกอบไม่นานนะ นี่เวลาฮักกี้มันพังประตูมา มันพังอย่างนี้ครับผมมาเหมือนเหมือนในเกมจริงๆแล้วทีนี้ฮักกี้เดินมาแล้วเราเอากล่องมาใช่ไหมแล้วเราก็ผลักอย่างนี้นะ นี่ นี่ทำอย่างนี้เหมือนโฆษณาของเล่นยังไงก็ไม่รู้ครับผม นี่ เดี๋ยวผมจะโชว์ตัวอย่างให้ดูนะ นี่ผมจะเอาเออตัว player มาไว้ตรงนี้ แล้วทีนี้ก็เอาฮักกี้วุกกี้มา ใช่ไหมแล้วตอนที่ฮักกี้มันพังประตูมามันพังอย่างนี้ แล้วก็ทีนี้ก็เอากล่องมาดัน นี่มันก็จะลงแต่อันนี้เหมือนเหมือนโดนเหมือนโดนแล้วหลับ เหมือนโดนแล้วหลับ โอเคเอาใหม่ นี่ฮักกี้พังประตูมาใช่ไหมจริงๆไม่ต้องพังประตูก็ได้ปล่อยทีเดียวเลยก็บอกว่าแต่ผมขอปล่อยดีกว่าเพื่อความสมจริง อุ๊ย มันจะหลุดอะไรกันนักกันหนาเนี่ยผมโมโหแล้วผมไม่อยากทำช่องแล้วเนี่ยผมจะทำให้ดูนี่ประตูหลุดออกมาอย่างนี้แล้วก็เอากล่องมาดันอย่างนี้ นี่ฮักกี้ก็จะล้มครับผมอะ ล้มไม่ค่อยเออเต็มใจสักเท่าไหร่ครับผมมาเอาเอา ผมไม่อยากทำช่องเลย โอเคครับผมผมก็ประกอบเสร็จแล้วนะผมขอเปลี่ยนเปลี่ยนมุมหน่อย อ่ะแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะผมต้องเอียงมาตรงนี้ก่อนนี่ต้องต้องใช้อันนี้ นี่ฮักกี้ก็จะโอ้ยหลุดอีกแล้วมันจะหลุดอะไรกันนะกันนะ นี่ นี่พังประตูมาอย่างนี้แล้วก็เอากล่องมาดันอย่างนี้ อ้าวคราวนี้ไม่ล้มอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ไม่ต้องไม่ต้องดันประตูเปิดก็เอา ไม่ต้องดันประตูกลับรอบนี้ ทำไมมันไม่ล้ม แสดงว่าอันมันต้องเป็นกับอันนี้แน่นอนผมติดแน่น ก็ต้องเนินเป็นเนินหน่อย เอานะฮักกี้ฮักเอ้ยฮักกี้ฮักกี้วะสั้นอันนั้นฮักกี้ นี่ฮักกี้พร้อมตายแล้วนะสามสองหนึ่ง นี่ นี่สิ่งแบบล้มแบบที่ฉันต้องการ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะลองลองใส่เสียงในเกมมานะเพราะว่าจะได้เพิ่มความสมจริงนิดนึง อ่ะ เอากล่องมาดันไว้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยไอ้กล่อง เหนียวกล่อง โอเคครับผมเสียงมา ไม่ตกไม่ตกเหมือนในเกมเนาะ โอเคครับผมนี่ก็คือเลโก้ map map เออ Poppy Playtime นะเดี๋ยวผมจะดู ดูผมจะให้ทุกคนดูนะ นี่ประมาณนี้เลย ก็ map ใหญ่ประมาณนี้นะ ผมไม่อยากต่อให้มันเต็ม map ครับผมไม่งั้น ใหญ่เกินยกไปแยกเป็นพันส่วนเลยครับผมอะ นี่ ก็สามารถมาต่อแบบไหนก็ได้ครับผมให้มันมีแบบไอ้พวกประตูที่มันให้กี้มันพังแล้วเอากล่องมาตกลงมาครับผมฮะต่อยังไงก็ได้นะ นี่ผมก็ตั้งโชว์ให้มันแบบว่า เออฮักกี้กำลังจะบุกทำร้ายเออทันจิโร่ <laughs> ไม่เรียกเรียก player นี่ครับผมตัวประมาณนี้เลย โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับแล้ววันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย